ยวกันค่ะคุณผู้ชมอ่ะก่อนที่จะไปเที่ยวก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะ ไปดูที่ภูหินร่องกล้ากันดีกว่านะคะ ใครที่ชอบทานผลไม้ต่างประเทศนะคะ สตรอเบอรี่พันแปดสิบตอนนี้ดอกเริ่มเบ่งบานผลผลิตเริ่มมีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ที่โครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้า จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ขณะนี้ค่ะบรรยากาศนักท่องเที่ยวก็คึกคักมากๆเลย หลังจากที่ประเทศไทยนะคะ เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วก็เป็นเทศกาลการท่องเที่ยวของพวกเราทุกคน เพราะว่าอะไรคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วไปถ่ายรูปสบายๆนะคะ อุณหภูมิโดยเฉลี่ยคุณผู้ชมค่ะขณะนี้นะคะ ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเนี่ยประมาณ สิบแปดถึงสิบสามถึงสิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ ขณะนี้ก็มีดอกกระดาษที่เจ้าหน้าที่นะคะ ได้ลงมือปลูกเอาไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายน เริ่มออกดอกสวยงามอวดให้นักท่องเที่ยวได้ชมได้ถ่ายรูปกันแล้ว หรือที่บริเวณทางเข้าโครงการนะคะ ส่วนที่อยู่ด้านล่างค่ะ บริเวณผาต่างๆเนี่ยจุดชมวิวต่างๆ ตอนนี้นะคะ ดอกไม้ก็เริ่มเบ่งบานแล้วนะคะ ช่วงปลายเดือนธันวาคมเป็นต้นไปก็จะสวยงามมากๆ อีกหนึ่งที่ที่นักท่องเที่ยวต้องไป นั่นก็คือที่บริเวณแปลงสาธิตการปลูกสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน แปดสิบ ที่มีพื้นที่กว่า สอง ไร่ค่ะ
นะฮะเขาเอาสตรอเบอรี่มาลงแปลงปลูกในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยต้นสตรอเบอรี่ก็โตเต็มที่เริ่มติดดอกแล้วนะครับบางส่วนเนี่ยออกผลมาแล้วด้วยพื้นที่ตรงนี้ปลูกสตรอเบอรี่แบบปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สามารถที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวไปถ่ายภาพนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเด็ดชิมได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็เริ่มออกมาแล้วนะฮะปลอดสารเคมีปลอดภัยแน่นอนนะครับ ก็อร่อยไม่แพ้ที่อื่นเขาบอกว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้เนี่ย ดอกไม้หลายๆหลายๆพันเนี่ยก็จะเบ่งบานออกมาให้นักท่องเที่ยวได้ชมกัน
ยกตัวอย่างให้ฟังว่ามีดอกอะไรกันบ้างนะคะ
นะ
ดอกกระดาษเลย และดอกที่ห้ามพลาดเลยนั่นก็คือดอกพระยาเสือโคร่งหรือว่าซากุระเมืองไทย ตอนนี้เราไปญี่ปุ่นไม่ได้
อืม
มาถ่ายดอกซากุระเมืองไทยกันดีกว่า มองไกลๆก็เหมือนต้นดอกซากุระเหมือนกันนะคุณ
ครับผม โอ้โหชมพูเป็นทุ่งนะฮะแล้วเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยการ
ค่ะ
ผลิดอกของนางพญาเสือโคร่งเนี่ยจะผลิดอกเป็นแปลงๆไป
อืม
ดังนั้นคุณไปในห้วงไหนเนี่ยก็จะเห็นความสวยงามที่ลดหลั่นกันไป
ใช
บางแปลง่อาจจะโรยแล้วบางแปลงกำลังพึ่งผลิดอกสีชมพูสวยงามอะไรแบบนี้
อืมคือนักท่องเที่ยวไปช่วงไหนก็ได้ถ่ายรูปแน่นอน
ใช
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ
่
บางคนไปช้า
ครับ
ดอกหุบหมดแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายรูปกับซากุระเมืองไทย สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่สนใจต้องการติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ว่าตอนนี้สตรอเบอรี่มีเยอะไหม ทุ่งดอกกระดาษมีหรือเปล่านะคะ ดอกซากุระบานหรือยังก็สามารถติดต่อไปได้ค่ะ ที่เพจของโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้านะคะ พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะคะ โครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้าค่ะ
อืม อากาศดีมากนะอุณหภูมิเฉลี่ยคือ
สิบสามถึงสิบแปดอ่ะ
เดี๋ยวนี้คือผมว่าถ้าต่ำกว่า ยี่สิบ ก็หนาวมากแล้วนะนะอันนี้ต่ำสุดถึง
ใช่
สิบสาม องศาเซลเซียส เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ เดินทางจากจังหวัดพิษณุโลกไปไม่ไกล
ค่ะ
นะฮะ ไปที่แยกอำเภอนครไทยตรงเข้าไปหน่อยนึง แล้วก็ตรงเข้าไปในตัวเมืองเลี้ยวขวาขึ้นไปนะฮะ สักประมาณชั่วโมงครึ่งจากตัวเมืองพิษณุโลกก็ถึงละนะฮะ
ถึงเลย แนะนำให้ออกเดินทางตั้งแต่ช่วงเช้านะคะคุณผู้ชมค่ะก่อน สิบ โมงอากาศเย็นแน่นอนนะคะ ถ้าหลัง สิบ โมงไปแล้วแดดจะเริ่มแรงนะคะ อันนี้คือเป็นธรรมดาของฤดูหนาวอยู่แล้วที่แดดจะแรงมาก
ครับ ข้างบนยังมีลานหินปุ่ม ลานหินแตกนะฮะ มีผาเนี่ยนะฮะ
ผาพบรัก
ผาพบรักนะฮะ มีผาชูธงเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะฮะ มีโรงเรียนการเมือง
ต้องไปถ่ายรูปที่นี่เขามีใบเมเปิลด้วย
อ่า ใช่ครับ โรงเรียนการเมืองเนี่ยท่านจะได้ย้อนไปศึกษาในยุคหนึ่งที่มี ในยุคนี้เขาเรียกว่าผู้ร่วมพัฒนาประเทศนะฮะ แต่ว่าในยุคเก่าเนี่ยเขาจะเรียกว่ากลุ่มคอมมิวนิสต์ที่หนีเข้าป่าแล้วก็ไปหลบซุ่มอยู่ณจุดนั้นจริงๆนะฮะ
ค่ะ คอมมิวนิสต์ อืม
ของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าไปศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์กันได้นะครับ แล้วก็มีสถานที่สวยๆมากมายเลยนะฮะ ให้ท่านได้ไปสัมผัสกันด้วยครับ
ซื้อสินค้าโอท็อปกลับบ้านด้วยนะคะ เขามีเบบี้แครอทอร่อยมากๆ
อืม
อยากให้ซื้อกลับที่อื่นเป็นแครอทที่แบบใหญ่ๆ
ครับ
แต่ที่นี่เป็นแบบแครอทเล็กๆ ทานหนึ่งคำหมดอร่อยมาก
อ่า น่ารัก